แล้วก็ลูกซองควง M1887 โอ้โห ระบบการทำงานสมจริงมากๆเลย แบบนี้นะครับผม นี่ ยิง ขัดปอกแบบนี้เลย โอ้โห นี่ โอ้โห สมจริงมากๆเลย ก็จัดไปดีครับ โอ้โห สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พี่เล็กขออนุญาตมาแจ้งอัปเดตปืนของเล่นเติมสต็อกกันนิดหน่อยนะครับ ปืนของเล่นบางรุ่นอาจจะมีการปรับราคาบ้างนะครับ เนื่องจากต้นทุนสินค้าและค่าขนส่งมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ก็ปรับขึ้นนิดๆหน่อยๆครับผม รุ่นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ M416 รหัส WSL ระบบไฟฟ้า และที่สำคัญเป็นแบบ blowback ด้วย โอ้โห แบบนี้อย่างลั่น มันจะรับรู้ได้ถึงแรง recoil ของโบนะครับรุ่นนี้ ใครไม่เคยดูคลิปรีวิว กดที่แถบตรงนี้เลย รุ่นนี้จะมีให้เลือกกันอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีนี้เลยครับ สีลายพรางทหารหรือลายพรางดิจิตอลนั่นเอง แล้วก็สีดำทั้งตัวแบบนี้เลยครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลยสำหรับสีดำ แต่แจ้งให้ทราบก่อนนะครับสำหรับสีดำศูนย์หน้าเขาจะ fix ตายตัวมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่สามารถถอดออกได้ ถ้าเป็นรุ่นสีลายพรางดิจิตอลทหาร หรือสีลายพรางใบไม้ ศูนย์หน้าเขาจะเป็นแบบพับเก็บได้นั่นเอง ตัวนี้เป็นศูนย์ fix ตายตัวนะแจ้งให้ทราบนะสำหรับสีดำสำหรับปืนของเล่นรุ่นนี้ ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่เลยนะพี่เล็กตัวใหญ่ก็ประมาณนี้เลยพานท้ายสามารถปรับระดับได้นะครับผมการยิงจะมีอยู่ 2 โหมด คือโหมดชักยิงทีละนัด ตรงนี้ชักได้จริงคล้ายๆของจริงเลยนี่ครับแบบนี้ชักยิงทีละนัด นี่เลย แล้วก็ปรับโหมดไปที่ full auto เลยนะครับผม แบบนี้เลย full auto โอ้โห อย่างลั่นนะแล้วก็อีกสีหนึ่งครับนี่เลย สีพรางใบไม้แบบนี้นะครับผม โอ้สวยงามมากๆเลย อย่างที่พี่เล็กบอกนะครับสำหรับสีลายพรางดิจิตอลทหาร แล้วก็ตัวนี้สีลายพรางใบไม้ ศูนย์น่าจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นแบบพับเก็บได้แบบนี้ จะมีที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาก็คือสีดำตัวนี้ครับผม เป็นศูนย์ fix ตายตัวนะครับถอดออกไม่ได้ หากใครต้องการอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นปลอกกระสุนหรือหัวกระสุนของปืนรุ่นต่างๆ ก็สามารถทักสอบถามกับแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกซองยาวครับรุ่น XM1014 เลยครับแบบนี้ โอ้โห ตัวนี้สีดำนะครับผมสำหรับในภาพตัวอย่างนะครับ อาจจะมีบางจุดที่เป็นสีแดง แต่จริงๆแล้วจะเป็นสีดำตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยพานท้ายสามารถปรับระดับได้ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวรายละเอียด กดที่แถบตรงนี้เลย ก็จะมีเข้ามากัน 2 สีเลยนะครับ นี่สีน้ำเงินขาว แล้วก็สีดำแบบนี้เลย ลูกซองระบบ pump action ระบบการทำงานทุกอย่างสมจริงมากๆเลย แบบนี้เลย โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน แล้วก็ลูกซองควง M1887 จริงๆ แล้วมันก็คือลูกซองคานเหวี่ยงครับ แต่น้องๆหนูๆหลายๆคนที่เป็นสายเกมชอบเรียกกันว่าลูกซองควงนั่นเอง แบบนี้เลย โอ้โห นี่ 3 4 5 โอ้โห เรียบร้อยเลยทุกคน เคลียร์จะมีเข้ามาให้เลือกกัน2เวอร์ชันนะครับคือเวอร์ชันอัปเกรดและเวอร์ชันธรรมดาใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวรายละเอียดก็กดที่แถบตรงนี้เลยเวอร์ชันอัปเกรดจะมี2สีนะครับคือสีน้ำตาลดำแบบนี้แล้วก็สีน้ำเงินขาวแบบนี้เลยสำหรับรุ่นอัปเกรดหลอดบรรจุกระสุนตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับและนี่ก็รุ่นธรรมดาครับมีให้เลือก2สีเช่นเดียวกันสีน้ำตาลดำแล้วก็สีน้ำเงินขาวหลอดบรรจุกระสุนตรงนี้เป็นพลาสติกครับสำหรับรุ่นธรรมดาแล้วก็ปืนสไนเปอร์ถัง AWM และ K98 หรือ 98K นั่นเองถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปรีวิวรายละเอียดกดที่แถบตรงนี้เลยระบบ bolt action ระบบการทำงานสมจริงมากๆเลยแบบนี้นะครับผมนี่ ยิงขัดปลอกแบบนี้เลย โอ้โห นี่ โอ้โหสมจริงมากๆเลยขออนุญาตเน้นย้ำไว้นิดนึงนะครับสำหรับวิธีการใช้งานเบื้องต้นของสไนเปอร์เคยมีลูกค้าซื้อไปแล้วไม่เข้าใจระบบการทำงานแล้วทำให้ปืนเกิดความเสียหายคือเวลาที่ลูกค้าดึง bolt เพื่อป้อนกระสุนครับแบบนี้แล้วก็ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงแต่ลูกค้าไม่เอาคันดึง bolt ตรงนี้ลงมันจะยิงไม่ได้นะครับมันจะแข็งมากๆเลยแล้วลูกค้าไปฝืนเหนี่ยวไกออกแรงมากๆก็เลยทำให้สะพานไกด้านในหักนะครับผมมันจะต้องเอาคันดึง bolt ตรงนี้ลงหลังจากป้อนกระสุนแล้วกดลงตรงนี้ครับผมมันจะอยู่ในตำแหน่งพร้อมยิงแล้วก็ยิงได้เลยแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมเวลาที่ป้อนกระสุนแล้วอย่าลืมเอาคันตรงนี้ลงด้วยนะครับมันเป็นระบบ safety ในตัวนั่นเองก็เหมือนกันครับยกตัวนี้ขึ้นดึงออกมาเพื่อป้อนกระสุนแบบนี้กดตรงนี้ลงแล้วก็ยิง แล้วก็ขัดปลอก ป้อนต่อไป ยิงขัดปลอก แบบนี้เลย โอ้โหเรียบร้อยไม่มีปัญหาแล้วก็ลูกโม่.357ครับที่หลายๆคนรอคอยมีเข้ามาแล้วนี่มีเลเซอร์ไว้ด้วยเปิดเลเซอร์ดูนี่แบบนี้เลยโอ้โหนี่ครับผมสำหรับเลเซอร์โอ้โหวิบวับวิบวับกันเลยทีเดียวใครยังไม่เคยดูคลิปรีวิวรายละเอียดลูกโม่.357รุ่นนี้กดที่แถบตรงนี้เลยนะครับผมการใช้งานก็คือง้างนก1ครั้งต่อการยิง1นัดจัดไปทดสอบดู6นัดเลยแบบนี้1 2 3 4 5 6แบบนี้เรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยสำหรับสายคลาสสิกต้องไม่พลาดเลยนะครับสำหรับปืนลูกโม่แบบนี้เลยครับผมนี่โอ้โหลูกโม่.357เวลาที่เราจะประกอบเลเซอร์เข้ากับตัวปืนมือหนึ่งก็จับลำกล้องไว้ครับอีกมือหนึ่งก็จับเลเซอร์ดันเลื่อนไปทางปากกระบอกปืนครับแล้วก็ M416 รหัส626ครับอีกแบบหนึ่งแต่พี่เล็กไม่ได้ประกอบให้ดูเพราะว่าชิ้นส่วนมันเยอะมากเลยขออนุญาตขึ้นเป็นภาพตามนี้เลยครับมีให้เลือกทั้งหมด3สีระบบการยิงแบบปืนกลใช้สายกระสุนเลยใครยังไม่เคยดูคลิปรีวิวรายละเอียดกดที่แถบตรงนี้เลยมีเข้ามาแล้วนะครับ M416 รหัส626ระบบการยิงแบบปืนกลใช้สายกระสุนแล้วทีนี้ก็มาถึงคิวของปืนสั้นบ้างสำหรับที่เห็นวางอยู่ด้านหน้านี้จะเป็นรุ่นอัดลมยิงกระสุนโฟมชักคัดปลอกทีละนัดไม่ใช่คัดปลอกออโต้นะเพราะว่ารุ่นคัดปลอกออโต้จะไม่สามารถยิงหัวกระสุนได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวรายละเอียดของรุ่นนี้ก็กดที่แถบด้านบนนี้เลยครับผมนี่ Desert Eagle แบบนี้เลยสีทองๆแบบนี้นะครับผมโอ้โห สวยงาม full marking ทั้งสองด้านเลยนะครับ แบบนี้เลย full marking ตัวนี้ก็เป็น Desert Eagle เช่นเดียวกันครับผมนี่แบบนี้เลย full marking เช่นเดียวกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเทา แล้วก็จะเป็น M1911 เลยแบบนี้ครับ full marking เช่นเดียวกันนะครับผมนี่แบบนี้เลยครับผมโอ้ย full marking ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับผมแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ M1911 เช่นเดียวกันครับ เป็นสีดำแดงนะครับผมแบบนี้เลย full marking เช่นเดียวกันนะตัวนี้ก็ M1911 ครับเป็นสีน้ำเงินขาวแบบนี้เลยครับผม full marking เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็น Glock ครับผมนี่ Glock 18 สีดำนี่แบบนี้ครับผมนี่เขาปั๊มร่องลึกไว้นะครับผม Glock 18 ออสเตรีย9คูณ19 ตัวนี้ก็ Glock 18 เช่นเดียวกันครับเป็นสีดำขาวแบบนี้เลยครับผมนี่แบบนี้เลยโอ้โห ตัวนี้ก็เป็น Glock เช่นเดียวกันครับ สีชมพูขาวแบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้เลยโอ้โหสวยงามเช่นเดียวกันครับใครชอบสีแบบไหนก็จัดไป เคยมีลูกค้าสั่งซื้อไป แล้วเขาทักมาสอบถามว่าพี่ครับมันปลดแมกกาซีนออกตรงไหนกดตรงไหนถึงเอาแมกกาซีนออกมาได้นะผม อันนี้ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะผมสำหรับปืนแมกกาซีนนะครับเกือบทุกรุ่นเลยจะมีปุ่มปลดแมกกาซีนอยู่ตรงนี้ครับผมปลดแมกกาซีนออกมา ก็บรรจุกระสุนเข้าไปครับนี่1นัด2นัด3 4 5พี่เล็กขออนุญาตทดสอบแค่5นัดนะครับผมเลยครับหัวกระสุนแดงๆแบบนี้ ทดสอบ Desert Eagle กันเลยครับผม5นัดบรรจุแบบนี้1นัด ขัดปอกไปแล้ว1นัด นัดที่2ขัดปอก นัดที่3ขัดปอก4ขัดปอก5ขัดปอกอาจจะมีไม่ออกบ้างนะครับ บางครั้งมันไม่ได้จังหวะก็อย่าไปซีเรียสนะครับผม หรือบางครั้งเวลาที่เราดึงสไลด์เพื่อปอกระสุนอาจจะมีการขัดกระสุนขัดกระสุนแจม ไม่เป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดสำหรับปืนที่มีการคัดปอกได้ ของจริงก็มีโอกาสที่จะเกิดได้เช่นเดียวกันครับ เวลาที่ปืนเกิดการติดขัดกระสุนขัดกระสุนแจมปลดแมกกาซีนก่อนนะครับผม แล้วค่อยๆพิจารณามันว่ามันขัดมันแจมแบบไหน แล้วก็ดึงสไลด์ออกดู ถ้ามันยังไม่ออก เราก็หาวิธีเคลียร์กระสุนที่มันขัดกันอยู่ในนี้ ไม่ต้องรีบร้อนโวยวายหรือตกใจใดๆมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ของจริงเขาก็ยังเกิดขึ้นได้เลย ส่วนใครที่สนใจรุ่นไหนหรือรอรุ่นไหนอยู่ ก็ทักหาแอดมินได้เลย ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปแล้ว ส่วนครั้งต่อไปพี่เล็กจะมีของเล่นอะไรมารีวิวให้ดูกันอีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อ้าวรออะไรกันไปรุ่น ก็จัดไปดิครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย มันจริงๆเลยทุกคน